นี่แหละสโลแกนพี่ลงมาแล้วพี่ก็จะจัดหนักไง อุ๊ยมีคนท่านผู้ชมมี Booyah Pass ด้วย มาทำไมเนี่ยเฮ้ยมันมาแน่ท่านผู้ชม มันมาหาผมแน่นี่มันโดดมาแล้วโดดมาแล้วโดดมาแล้วปืนชาร์จด้วยพี่เกาะซุปเปอร์ไซย่านี่ไง เอายังไงเอายังไง มีแต่คน เหตุใดจึงไม่มีเสือเหมือนพี่
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สู้ยังมีสไตล์สไตล์พี่คือมั่วอยู่กับบอท พี่เสือลงแล้ว จัดหนักจัดหนัก เฮ้ยหลังคาไม่เอาลูกเออหลังคาไม่เอาแม่ดีนะไม่ตุย มาเก็บปืน ชิบหายวิ่งมาพักหนึ่งไม่มีปืนท่านผู้ชม เอ้ยได้แล้วท่านผู้ชมมาว่ะเสียงคนด้วยจริงๆผมได้ยินเลยมันกรุบกรุบแถวนี้กรุบกรุบนี่ไงกระโดดมาแล้วมันต้องเป็นคนแน่นอนมันพิ้วแบบนี้กรุบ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  กรุบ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  โอ้ย ตกใจเลยครับเมื่อกี้มันวิ่งแบบเก็บของไม่มีเงื้องักเงื้องักอะ มุ่งหน้าไปไหนกันเนี่ย มุ่งหน้าไปไหนกันมาเป็นของพี่สักคนสองคนเถอะเอ้ย แหมถ้าเป็นไก่โอ๊กกับสไนก็โดน กระตุยง่ายกว่านี้อีกมาสามนะครับท่านผู้ชม เลิกงามยามดี นี่แหละสโลแกนพี่ลงมาแล้วพี่ก็จะจัดหนักไง อุ๊ยมีคนท่านผู้ชมมี Booyah Pass ด้วย มาทำไมเนี่ย อุ้ยเนี่ย ดี เอ็น ดี เอ็น เนี่ย อุ้ยไม่เอาอ่ะ จี เอ็ม ขอบอทล้วน อุ้ยมีหนึ่งอ่ะ มี Booyah Pass นี้ไม่ต้องถามครับไม่ต้องสงสัย ต้องคนแน่นอน แต่ว่ามันแท็กพี่ไอเนี่ย พี่เกลียดจังเลยเนี่ยชอบแท็กพี่เขารู้รู้เขารู้หมด เฮ้ย คนที่ก็ยิงไม้หยุดเลยตอนเนี้ยยิงไม้หยุดเลยเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บเกาะสามก่อนครับท่านผู้ชม <laughs> พี่แกร่งขึ้นแล้ว พี่พร้อมมากมาย พี่พร้อมมากมายเดี๋ยวพี่จะออกไปสับให้เละ เป็นไงเป็นไงเป็นไงฉลาดด้วยยืนหน้าคลังแสงยืนหน้าคลังแสงไม่มีใครสับพี่ได้หรอก player คนนั้นสับพี่ไม่ได้หรอกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตุยเลยท่านผู้ชม อุ้ยคนแน่นอน ปิดก่อนอย่าเข้ามานะปิดสองชั้น อุ้ยท่านผู้ชมดูสิ อีกทีเดียวเขาตุยเลยล่ะไอเนี่ยคนแน่นอนครับที่ยิงมาเนี่ย เฮ้ย ลอบกัดพี่ เดี๋ยวนะ ตั้งสติให้พร้อม พันแผลซ่อมเกาะ แอบดูมันก่อนครับมันยิงมาจากทางขวานี่แหละ เจ้าอยู่ไหน เจ้ายิงพี่ไม่ได้หรอก พี่อยู่ในกระจกไง เฮ้ยเมื่อกี้ยิงใคร พี่ต้องเปลี่ยนปืนก่อน ตอนนี้พี่ต้องเล่นปืนแบบปืนชาร์จปืนชาร์จ เห็นพี่หรือเปล่า เอ็งมองพี่อยู่หรือเปล่า เอาล่ะ ไอ้วอลหมดเวลา เดี๋ยวเราไปทางซ้ายครับ มันไม่ตามมาหรอกท่านผู้ชม อุ้ย ท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันไม่ตามเลยวะ อุ้ย อุ้ยลอดหัว น้องบอดอย่าพึ่ง น้องบอดแกอย่าพึ่งมายุ่งได้ไหม มันมีศึกระหว่างพี่กับไอ้ตัวนั้นอยู่ เดี๋ยวมันต้องมาแน่เลยท่านผู้ชม มันมาแน่ ไม่เป็นไรครับ เราจะซ่อนมุมนี้ เราจะซ่อนในเต็นท์ พอมันมานะ เราก็จะยิงให้หน้าหงายเลย อุ้ย มันมันแท็กจุดแดงด้วย น้องบอดอีกคนจะมาทำไมนูเดี๋ยวมันก็รู้หรอกโธ่เอ้ย มันมาแน่ท่านผู้ชม มันมาหาผมแน่นี่มันโดดมาแล้ว โดดมาแล้ว โดดมาแล้ว ปืนชาร์จด้วย พี่เกาะซุปเปอร์ไซย่า นี่ไง เอายังไง เอายังไง จะข่าวว่าเมื่อกี้ลอยพี่ไง พี่สู้ แหม กระโจนมาหาเลย เอ้า แต่ไม่ใช่คนที่มีบูย่าพาร์ทอ่ะ แสดงว่ามีสองคน งานเข้าแล้วท่านผู้ชม วงก็เล็ก แกคือคนหรือเปล่าตีก็ดีเหมือนกันนะปืนชาร์จ แกคือคนใช่ไหม โดดยิง เหลืออีกคนนึงอ่ะ ที่มี Booyah Pass อ่ะ อาจจะไม่ได้อยู่แถวนี้ก็เป็นได้ วิ่งวิ่งวิ่งไปเก็บของนะครับ ขอของนิดนึง อยากได้ไก่โอ๊กจังเลยนาทีเนี้ย มีมะมีมะไก่โอ๊กไม่มีอ่ะ ท่านผู้ชม เหลือสิบห้าคนครับท่านผู้ชมได้มาเก้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ยังไงคนหรือเปล่าอุ้ย คนคนนี้คนคน เนี่ยใช่ คนที่มี Booyah Pass แต่ดีเอ็นน่ะ พี่โมดยกปืนนานไปนิดนึง พี่นึกว่าบอทน่ะโดนสับสองทีล่วงเลยอ่ะ อุ้ยให้เขาได้แชมป์ไปครับท่านผู้ชม เขาว่าง่ายเลยล่ะบอททั้งนั้นดูสิ <laughs> ยิงน่ารักไหม น้องบอททั้งหลาย อืมน้องบอททั้งหลายไม่เหลือแล้วครับท่านผู้ชม ใส่ให้ยับน้องบอททั้งนั้น ไม่น่าจะมีคนท่านผู้ชม อืมสบายจริงๆ คมคมเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย เหลือหกแล้วท่านผู้ชม ดูเข้าไปเลยครับ ดูซิว่าใครจะพิ้วกว่ากันอุ้ยแม่นกว่าพี่โมดอีก อุ้ยละลาย หมดแล้วครับท่านผู้ชมหมดหมดเผ่าพันธุ์บอทศูนย์พัน อุ้ยมีตุยวงด้วยแสดงว่า ก็เหลือหนึ่งหนึ่งเลย ควานหาไปลูกควานหาไป เป็นยังไงบ้างสุดท้ายจะเป็นเหลืออะไรอย่างนี้อุ้ยคนคนคนป่ะ แต่ยิงไม่เข้าอ่ะ มันยังไงกัน อุ้ยก็ยิงน้องเขาเข้าเหมือนกัน สุดท้าย คนนี้ก็เป็นแชมป์ มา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 พี่ยอมสวัสดีจ้า